อร่อยอ่ะ ผมรู้สึกว่าทำงานในวงการอ่ะไม่ได้อยู่ที่เราครับมันอยู่ที่ว่าคนจะให้โอกาสเราทำไปอีกนานแค่ไหนมากกว่า ให้คิดว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายตลอดครับเราไม่อยากไปเสียเวลาเริ่มต้นใหม่แล้วเหมือนที่คนเขาพูดกันอ่ะ แล้วเราก็โตแล้วกันทั้งคู่อ่ะ สวัสดีครับผมเจษ เจษฎ์พิพัฒน์นะครับก็ธรรมดาเห็นผมอยู่ในเมืองบ่อยแบบว่าไปเที่ยวแถวๆบ้านบ้านผมอยู่ใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้แบบอยากจะพักผ่อนอยากจะพักผ่อนแบบจริงๆแบบที่เงียบๆบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้อะไรแบบเนี้ยครับความรู้สึกแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็ริมน้ำจริงๆครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านท่าน้ำนนท์นะครับผมเป็นบ้านเรือนไทยแบบเรือนไทยนานมากเรือนไทยแบบ100 ปีเป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบ ไทยแท้ๆเลยครับเป็นของพี่บอยช่องวันของเรานี่เองนะครับผมก็มีอาหารไทยมีขนมของหวานแบบไทยมีทุกอย่างเป็นไทยหมดเลยครับผม พ่อเป็นคนจีนครับแม่เป็นคนไทยบ้านผมมีพี่น้อง3 คนเป็นชายหมดเลยบ้านผมเลี้ยงมาแบบไม่ spoil แต่ไม่ลำบากให้เติบโตจากสิ่งที่ ลูกๆแต่ละคนเลือกและเจอเองมันก็เลยทำให้ลูกทุกคนเวลาเราจะเลือกอะไรที่จะทำอะไรอ่ะมันต้องทำอย่างจริงจังครับ ต้องทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องทำให้เลี้ยงดูตัวเองได้ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่เกิดมามีพ่อแม่แบบนี้แล้วก็มีพี่น้องแบบนี้ ผมจะเป็นที่โรงเรียนเยอะเพราะผมเป็นเด็กค่อนข้างดื้อแล้วผมเป็นเด็ก ค่อนข้างแบบเวลาเราไม่ผิดอ่ะเราจะไม่ยอมคือมันเกิดจากผมทำข้อสอบได้ดี แต่ในตอนประมาณม.ต้นอ่ะผมไม่ใช่เด็กเรียนดีแล้วครูไม่เชื่อครูคิดว่าผมโกงคิดว่าผมลอกเพื่อนผมโกรธมากอ่ะคือนานๆทีผมจะทำได้พี่ครูไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยผมโกรธมากๆแล้วก็จะตีผมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเถียงผมไปเสียงดังใส่ผมก็เลยแบบไม่ยอมสุดท้ายก็ได้คะแนนเท่านั้น น่าจะสัก7 ปี 7-8 ปีครับถ้านับแบบทำงานจริงๆอะนะครับ เกิน7 ปีครับแต่ถ้านับเริ่มจริงๆคือณวันที่เดินเข้ามาใน Exact เข้ามาตึกแกรมมี่ครับมันคือจะรับเด็กปีหนึ่งอะน้อยมากครับละครก็น้อยเพราะว่าเมื่อก่อนช่อง5เช่าเวลาเอาก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนทุกคนต้องพยายามดีขึ้นต้องพยายามแข่งกันเพื่อให้ตัวเองอยู่ในสักเรื่องหนึ่งครับ แต่ละครเรื่องแรกที่เล่นจริงๆเลยครับเข้าไปปีหนึ่งมาครับ ถึงได้เล่นเอาเข้าจริงๆแล้วเรายังเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาก็เลยให้รอก่อนแต่ก็ผมก็เชื่อว่าทุกทางมันเป็นทางเดินที่ถูกนะ ในทางเดินของผมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเดินอย่างมั่นคงแล้วก็กลัวที่จะไม่ดีกลัวที่จะผิดพลาดตลอด ปัจจุบันนี้ผมยังเล่นละครกลัวโดนแบบโดนด่าโดนปลดอยู่เลย เพราะว่าเราเคยโดนมาแล้วแล้วรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นได้จริงให้คิดว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายตลอดครับผมคิด อย่างนี้นะผมรู้สึกว่าทำงานในวงการอ่ะไม่ได้อยู่ที่เราครับ ว่าเราจะทำไปอีกนานแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าคนจะให้โอกาสเราทำไปอีกนานแค่ไหนมากกว่า เราแค่ทำของเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันแบบ expire มันหมดอายุขึ้นมานั้นเราก็ต้องยอมรับให้ได้แต่ว่าถ้าถามว่าผมอยากทำไปเมื่อไหร่ไปถึงเมื่อไหร่ผมจะตอบว่า ทำไปจนกว่าคนจะไม่ให้โอกาสครับ อันนี้ครับผมเป็นเซตขนมไทยของบ้านท่าน้ำนนท์นะครับก็เป็นขนมไทยทั้งหมดเลยถ้าเกิดไม่บอกผมมาผมไม่รู้ว่าคืออะไรครับ
แล้วพี่จะทายนะ แล้วชี้ให้เจดทายนะว่าคืออะไรบ้าง
ครับ
อันนี้
ฝอยทองอันนั้นฝอยทอง
อันนี้
นั่นไม่รู้แล้วครับทองหยิบทองหยอดเหรอทองหยิบ ทองหยิบเหรออ๋อ
ถูก อันนี้รู้ไหม
อะไรอะขนมครกเหรอครับ
ตะโก้
ตะโก้นะอันนี้ อะไรนะครับสาคูไส้หมู แต่ผมเป็นคนชอบกินเมี่ยงคำมากเลยนะ
จริงปะ
จริงๆครับขนมที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมเสน่ห์จันทร์นะครับโบราณมากเสน่ห์จันทร์กับอะไรที่มันคล้ายๆกันอีกอันหนึ่งทองเอกใช่ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย อร่อยอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะแต่มันอร่อยนะรู้สึกว่ามันเข้ากันแบบ
ผลไม้กับ
กลมกล่อมอะครับ อาหารไทยเป็นแบบอาหารไทยแบบส้มตำอะไรเงี้ยจริงๆสองคนเป็นคนกินง่ายหมดกินอะไรก็ได้ซึ่งเลือกยากเพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรดีครับแต่ว่ามันจะไม่มีใครบอกว่าจะกินอะไรเพราะว่าทั้งคู่ก็เหมือนอยากจะให้อีกคนเลือกอะอยากจะให้คนได้กินสิ่งที่อยากกินอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนจบไม่งั้นจะไม่ได้กิน อ๋อเขาถ้าชวนตอนนี้น่าถึงสัก2 ทุ่มครับนางเป็นคนจริงๆนางเป็นคนแบบไม่มั่นใจนะว่าตัวเองแบบหน้าตาดี คือวิวอ่ะต้องบอกเขาล่วงหน้านิดนึงเขาต้องมีเวลาเตรียมตัวแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยครับน่าจะ2 ทุ่มครับ <laughs> พูดจริงไม่ได้เมา คือเขาจะเป็นคน จำได้หมดวัน ครบรอบ ทุกเดือนนะเขาจะจำได้ที่คบกันแล้วผมจำไม่ได้ <laughs> ก็เลยบอกว่าขอเป็นแบบเป็นปีแล้วกันไม่เอาเป็นเดือนเอาเป็นปี ไม่เคยคุยครับแต่ว่า ก็เป็นเหมือนเป้าหมายของทั้งคู่ว่าไม่ใช่ว่าแบบแค่คบเล่นๆอะเราไม่อยากไปเสียเวลาเริ่มต้นใหม่แล้วเหมือนที่คนเขาพูดกันอะ แล้วเราก็โตแล้วกันทั้งคู่อะ โอ้โห นี่คือของจริงเลยอะ นี่เจ้าของบ้านครับผม
กินเป็นไหมอะหมูกระทะ
เป็นนี่พี่
จริงอะ
ผมกินตลอดเลยนะ
หมูกระทะมันเป็นอะไรที่ละลายพฤติกรรมคนมันเป็นอาหารที่คนที่มี relation มีความรักมีความผูกพันถึงกินกัน คือสไตล์ concept ร้านคือกินข้าวบ้านเพื่อนอะ
แพงไหมพี่บอยขายเป็น
คนละ 650คนละ650เองเอาใช้คำว่าอาหารเซต
อาหารเซต
คำว่าอาหารเซตก็คือ1มาถึงปุ๊บคุณได้ refill น้ำเป็นน้ำสมุนไพรและเครื่องดื่มชงแบบไทยโบราณแล้วจากนั้นก็จะมีขนมไทย9อย่างแล้วต่อด้วยเมี่ยงคำต่อด้วยมาห่อ ต่อด้วยข้าวเกรี๊ยวปากหม้อและสาคูไส้หมูแล้วก็ถ้าเป็นกลางวัน คุณก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือกับผัดไทยตอนเย็นคุณเป็นหมูกระทะ และปิดท้ายด้วยมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยมาก
นะดู
อุ้ยแกะให้อ่ะโอ้ยแกะให้ด้วย อร่อยไหมก่อน
อร่อยหมูสามชั้นคือดีมาก happy มากครับ รู้สึกเหมือนมาเที่ยวอ่ะเหมือนไม่ได้มาทำงานมาเที่ยวมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แบบ จริงๆผมชอบชีวิตอย่างเงี้ยชิลๆแบบคนไม่เยอะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอะไรที่มีความสุขทั้งคนทำแล้วก็คนรับอ่ะ I love sudsapda ครับ มากินด้วยกันนะครับ จบครับแต่ยังไม่จบครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้มากก็คือ น้ำกะทิเนี่ย มันต้องราดที่ข้าวเหนียว หรือว่ามะม่วงครับ ผมคิดไม่ออกผมก็เลยราดทั้งคู่ไปเลยฮะนี่ ยังไงใครรู้บอกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ